สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ามาแนะนำรถกระบะหล่อๆนะคะ4ประตูทรงหล่อๆจัดทรงมาสวยงามตามนี้เลยนะคะทุกท่าน คันนี้นะคะมาในราคาตัดเงินสดเลยค่ะ 179,000 บาทเท่านั้นค่ะ Isuzu D-Max 4 ประตูนะคะ รถปี 06 ตัวท็อปเกียร์ออโต้นะคะ ขับขี่ดีค่ะ เครื่องยนต์แน่นๆ ทรงเดิมๆนะคะ เครื่องดีนิ่งๆ ไม่ควันไม่ไอนะคะ เกียร์ไม่มีปัญหาค่ะ ความร้อนปกติใช้งานได้สบายขับขี่ทางใกล้ทางไกลไปกันได้เลยนะคะ ช่วงล่างดีคัสซีไม่ผุค่ะ กระบะไม่ผุนะคะ มีแอร์แบ็ก2ลูก มีดิสเบรก2ล้อ แม็กเดิมสวยๆ ดอกยางยังเต็มค่ะ เพลงมีฟังนะคะ แอร์เย็นฉ่ำ ภายในสวยเลยค่ะ กระจกปรับข้างไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ และมีจอ LCD นะคะ ก็มีเครื่องเสียงมีเพลงฟังกันไปเนาะ ขับขี่สบายๆค่ะ ทรงสวยๆนะคะ เบาะหน้าเบาะหลังเดิมๆ ห้องเครื่องสวยค่ะ เบาะภายในไม่มีรอยฉีกขาดนะคะทุกท่าน รถโอนได้ปกติเล่มเอกสารมีให้ครบนะคะ 179,000 บาท ท่านใดสนใจคันนี้ไปดูตัวจริงไปทดลองขับกันได้ที่จังหวัดนครปฐมค่ะ เบอร์โทรผู้ขายแอดมินใส่ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ท่านสามารถคุย ติดต่อกันได้โดยตรงนะคะ แต่คันนี้ขายเงินสดอย่างเดียวนะคะทุกท่าน ยังไงก็ลองติดต่อเข้าไปหากสนใจค่ะ ทางด้านแอดมินเพียงแนะนำให้ทุกท่านได้เลือกชมกันเท่านั้นนะคะ เราไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ